ขอเจริญสุขเจริญธรรมมายังญาติโยมพุทธศาสนิกทั้งหลาย วันนี้พระอาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของอนัตตานะ อนัตตานี่ หลายๆคนที่เคยฟังธรรมาก็อาจจะตีความหมายที่มันไม่เหมือนกันนะ บางคนก็จะบอกว่า สภาวะของอนัตตาก็คือความไม่มีเลยนะ หรือว่า อาจจะตีความหมายไปว่ามันว่างเปล่ามันสูญเปล่า นะ วันนี้พระอาจารย์ก็เลยอยากจะมาอธิบาย ให้พวกเราได้เข้าใจ ในรูปแบบที่เป็นอนัตตา ตามความหมายในทาง พระพุทธศาสนา หรือว่า หลักการที่ เราเอาคำว่าอนัตตานั้นมาแปลว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะ มันไม่ใช่อย่างไรนะ แล้วความมีตัวตนนั้นมันมีอย่างไร นะก็คือคำว่าอัตตานั่นเองนะ อนัตตาเนี่ย มันไม่ได้แปลว่า มันไม่ได้มีเลยนะ อนัตตามันมีอยู่ นะมันก็มีตัวมีตนอย่างเราเนี่ยมันมีตัวมีตนอยู่ แต่ คือมีตัวมีตนตามสมมุติโลก นะ มีตัวมีตนตามสมมุติโลกตามที่เราได้มองเห็นได้สัมผัสได้ นะ แต่คำว่าอนัตตานั้นหมายความว่า มันไม่ได้มีความหมายในความเป็นตัวเป็นตน คือมัน เป็นสิ่งที่ ประกอบกันขึ้นจากปัจจัยต่างๆนะ ท่านจะเรียกว่ามันเป็นระบบของปฏิจจสมุปบาท ซึ่งมันอาศัยกันเกิดขึ้น นะ มันมีอยู่แต่ เราจะเรียกว่ามันเป็นตัวเป็นตนนั้นไม่ได้ นะมันอาจจะมีรูปร่างมี สิ่งที่เราได้สัมผัสได้สิ่งที่เรามองเห็นได้ นะ มันมีลักษณะที่เป็นก้อนอยู่อย่างเงี้ย แต่คำว่า อนัตตานั้น ไอ้สิ่งที่เป็นก้อนเนี่ยมันจะไปบอกว่ามันเป็นตัวเป็นตนไม่ได้ นะ เพราะว่ามัน มีปัจจัยหลายอย่างที่รวมกันอยู่ในตัวตนเนี่ย นะ จึงจะบอกว่าเป็นตัวตนที่แน่ชัดเป็นตัวตนที่ยั่งยืนนั้นไม่ได้ นะอันนี้แหละคือคำว่าอนัตตาคือมันไม่มีความหมายแห่งความเป็นตัวตนนะ เราก็ อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ก็คงจะเคยได้สวดมนต์กันนะ มันไม่มีความหมายแห่งความเป็นตัวตน นะท่านจึงเรียกว่าอนัตตา นะ แต่ที่เราเห็นกันแบบโลกโลกอยู่อย่างนี้เราก็บอกว่ามันมีตัวมีตนอยู่ นะแต่พระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่ตน นะ มันเป็น เหตุมันมีเหตุมีปัจจัยที่มาประกอบกันขึ้นมันก็เลยปรากฏอยู่อย่างนี้แหละ ทีนี้ ในภายในของเราเนี่ย ก็คือ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มันก็เป็นลักษณะนี้เหมือนกัน คือ อย่างอารมณ์ของเราเนี่ย เราจะบอกว่าอารมณ์นั้นมันมีอยู่ ก็ไม่ใช่จะบอกว่ามันไม่มีก็ไม่ใช่ มันก็มีเหตุมีปัจจัย การทำงานที่ไหลเวียนที่เรียกว่าระบบปฏิจจสมุปบาทนะ อวิชชาทำให้เกิดสังขารเนี่ย สังขารทำให้เกิดวิญญาณเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องกันไปอย่างนี้ นะพอเกิดไปสิ่งขึ้นมันจะเปลี่ยนแปลงมันจะไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยโดยที่เราจะไปจับเอาว่าตรงนั้นมันเป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวเป็นตนนั้นไม่ได้มันจะมีการหมุนเวียน นะ มีการเกิดดับมีการเกิดดับไปเรื่อยๆหมุนเวียนไปเรื่อยๆ นะก็เลยว่าถ้าจะบอกว่าไม่มีมันก็ไม่ได้แต่ถ้าบอกว่ามันมีอยู่ก็ไม่ได้อีก คือมันปรากฏให้เห็นอยู่ แต่จะไปบอกว่าจะไปถือว่าเป็นตัวเป็นตนนั้น มันจะถือเอาลักษณะนี้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นของที่ ไม่มีความมั่นคงไม่มีความแน่นอน มันเกิดมันดับมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้ ทีนี้ ไอ้ตัวจิตของเราเนี่ย ก็เหมือนกัน นะ อารมณ์ที่อยู่ในจิตเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยนะบางทีเรามีอารมณ์โกรธอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า กูโกรธอย่างเงี้ย แล้วทีนี้คำว่ากูนี่เราก็อาจจะหมายถึงว่าเป็นตัวเป็นตนนะเป็นเราเป็นของเรานี่แหละเป็นตัวเป็นตนไอ้คำว่าตัวเราเนี่ย ก็ อันนี้ก็เกิดมาจากความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นความรู้สึกของเวทนาขันธ์นี่แหละ นะเกิดความยึดมั่นถือมั่นซึ่งเรียกว่าอุปาทานนี่แหละ นะก็คือเวทนาขันธ์มันไปยึดเอาอารมณ์ นะ ตัวอุปาทานนี่เป็นเวทนาขันธ์นะเป็นความรู้สึกนะความยึดถือเนี่ยเป็นความรู้สึก ซึ่งก็เป็นขันธ์ยึดขันธ์แค่นั้นเองเป็นอารมณ์ยึดอารมณ์เป็นอารมณ์ไปยึดเอาความคิดเป็นอารมณ์มายึดเอาร่างกาย นะก็แค่นั้นเองนะเวทนาขันธ์มายึดเอารูปขันธ์เวทนาขันธ์ไปยึดเอาเวทนาขันธ์ก็คือยึดเอาอารมณ์ในตัวของมันเองอะเวทนาขันธ์มายึดเอาสัญญาเวทนาขันธ์ไปยึดเอาสังขารเวทนาขันธ์ไปยึดเอาวิญญาณ เห็นไหม ก็คือ มันอิลุงตุลังอยู่ในนี้แหละอยู่ในขันธ์ทั้งห้านี่แหละมันไม่หนีไปไหน นะตัวอารมณ์ทั้งหมดมันเป็นเวทนาขันธ์นะบางทีเวทนาขันธ์ก็ยึดเอาเวทนาขันธ์อย่างเช่นว่า เราอยากจะได้ นาฬิกาสักเรือนหนึ่งอย่างเงี้ย เรามีความรู้สึกเราอยากได้ทีนี้เราก็คืออะไรเราก็คือความรู้สึกนะ ความรู้สึกว่าเป็นเราเนี่ย ซึ่งทางธรรมก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็น อุปาทานก็ได้ นะเป็นอุปาทานก็เป็นเรา นะแล้วความอยากล่ะเราอยากได้นาฬิกา นะอยากก็เป็นตัณหาตัณหาก็เป็นเวทนาขันธ์เห็นไหมมันเวทนาขันธ์ยึดเอาเวทนาขันธ์อ่ะคืออารมณ์อย่างหนึ่งไปยึดเอาอารมณ์อย่างหนึ่งแต่ฐานของมันอยู่ที่เดียวกัน นะ ฐานของมันอยู่ที่เดียวกัน นะทีนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันปรากฏอยู่ อย่างนี้ ตามลักษณะของธรรมชาติที่เป็นไปในทางโลกเนี่ยอาจจะบอกว่ามันเป็นตัวเป็นตนนะมันเป็นเรา มันเป็นเราอยากนะ อย่างเงี้ย แต่ถ้าในทางธรรมแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็ อาศัยปัจจัยเกิดขึ้นตัวเราก็อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น นะเกิดจากการที่เราคิดนะพอเราคิดเสร็จแล้วมันก็เกิดอารมณ์ ว่า เป็นเราก็คือเกิดอารมณ์เป็นอุปทาน นะเมื่อเป็นอุปาทานแล้วก็ จึงยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตนนี่แหละ แล้วก็เกิดตัณหาซ้ำขึ้นมาอีกก็ไปอยากจะได้นาฬิกาเห็นไหมนาฬิกาก็เป็นรูปเห็นไหม ไปยึดเอารูปไปอยากได้รูปนะทีนี้นาฬิกาเนี่ยมีตัวมีตนไหม ตามทางโลกเราก็บอกว่านาฬิกามีอยู่จริงนะ แต่ถ้าหากว่า เรารื้อชิ้นส่วนออกทั้งหมดเลยนาฬิกาจะมีอยู่ไหมนาฬิกาก็ไม่ได้มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นนาฬิกานั้นก็เป็น อนัตตานะ คือ เป็นนาฬิกาโดยสมมติ นะแต่จะให้เป็นไปแบบปรมัตถ์นั้นมันเป็นไม่ได้ จึงว่านาฬิกานั้นมันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง แต่ที่มัน ปรากฏให้เราเห็นอยู่อย่างนี้ก็เพราะว่ามันมีเหตุมีปัจจัย เสริมเติมแต่งเข้ามาให้ เกิดเป็นตัวเป็นตนขึ้น นะ แต่ถ้าตามหลักในพระพุทธศาสนาแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน คือมันจะเป็น ลักษณะเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมาชั่วคราว ในขณะที่มันมีเหตุมีปัจจัยมาประกอบกันนะ ทีนี้ ไอ้เรื่องของอัตตาอนัตตาพวกนี้นะ มันจะเวียนเป็น อัตตาเป็นอนัตตาเป็นอัตตาเป็นอนัตตา อันนี้พูดตามภาษาของทางโลกียะนะเรายังไม่ได้พูดถึงภาษา ธรรม นะมันเกิดเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้วมันก็ ดับไปเกิดเป็นตัวตนขึ้นมาแล้วก็ดับไป จะเป็นอยู่ลักษณะนี้นะเรามองเห็นเป็นตัวเป็นตนแหละแต่ที่จริงแล้วมันก็มี ปัจจัยที่มันมาสร้างให้มันเกิดกลุ่มเกิดก้อนขึ้นมานะมันจะเป็นอยู่ลักษณะนี้ตลอดในชีวิตของเราผู้ที่ยังไม่ถึงฝั่งขั้นสุดท้าย นะอันนี้เป็นลักษณะของอนัตตา ซึ่ง ทุกวันนี้เนี่ย เราก็ ใช้ชีวิตกันอยู่แบบเป็นอนัตตาอยู่แล้ว นะชีวิตเราก็อยู่เป็นแบบอนัตตาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าไอ้ความเป็นกลุ่มเป็นก้อนตัวนี้นะมันหลอกลวงเรา มันเป็นภาพมายา ซึ่งปัญญาเรายังไม่แทงทะลุ นะเรายังไม่เข้าถึงความเป็นอนัตตาอย่างแท้จริง นะเราอาจจะนึกคิดเอาก็ได้ ว่าโอ้ตัวเรานี่ประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟไม่มีตัวไม่มีตน การนึกอย่างนี้ มันก็ไม่ผิดหรอก แต่ว่า มันจะเกิดปัญญาเข้าไป แบบลึกๆไม่ได้เพราะว่า จิตของเรายังไม่เกิดญาณอย่างรู้อย่างแท้จริงนะ จิตเมื่อจิตไม่เข้าใจแล้วเนี่ย เขาก็ปล่อยวางไม่ได้ เขาก็ยังจะยึดเป็นตัวเป็นตนอยู่แต่ถ้าหากเกิดปัญญาญาณขึ้นมาเมื่อไหร่จิตเขาเห็นแท้ตามความเป็นจริงแล้ว อันนี้แหละจิตถึงจะปล่อยวางได้ นะ เราจะเป็นอยู่ในลักษณะนี้ แบบไม่ขาดสาย นะ ในชีวิตประจำวันที่ดำเนินไปอยู่เนี่ยหรือว่าในภพชาติที่ผ่านๆมาแล้วก็จะเป็นอยู่อย่างนี้อีก ตลอดภพชาติต่อๆไป นะเราก็จะมองเห็นแต่ความเป็นตัวเป็นตนอยู่อย่างนี้ แม้ความเป็นอนัตตาเนี่ยมันมีปรากฏอยู่ เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ด้วยมันสมองของเรา แต่จิตเขา ยังไม่เกิดปัญญา ถ้าเราจะมาฟังหรือว่ามาเรียนรู้ ในระดับของมันสมองหรือในระดับของ ความรู้แบบสังขารปรุงแต่ง นะ เราจะต้อง ทำการเจริญสติทำการภาวนาเพื่อให้ปัญญานั้นเกิดขึ้นแก่จิตนะ นี้ถ้าจิตเห็นแล้วเนี่ยเขาก็จะปล่อยวางได้ แล้ว <coughs> ความเป็นอนัตตาหรือว่าเป็นอัตตาที่มันอยู่ในจิตของเราเนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะ ทำให้เราเนี่ย หลุดออกมาจากตรงนี้ได้ นะ ถ้าผู้ที่มีปัญญา นะมีปัญญาญาณเรียกว่าวิมุตติญาณหรือญาณทัศนะแล้วเนี่ย คือจิตตัวนี้เนี่ย นะที่มันทำให้เกิด เป็นอัตตามั่งเป็นอนัตตามั่งเกิดเกิดดับดับอยู่อย่างเงี้ย ถ้าจิตตัวนี้มันหลุดออกมาแล้วนะ นั่นแหละเราจะเห็นความเป็นอนัตตาแบบ สุดท้าย สุดท้ายแห่งอนัตตา คือจิตเมื่อมันหลุดออกมาแล้วเนี่ยมันสลายตัวตน เมื่อสลายตัวตนมันก็เหลือแต่ความว่างเปล่าที่มันไม่มีอะไรจริงๆนะ มันจะไม่มีอะไรปรากฏ อยู่ในจิต นะ ไม่ว่าจะเป็น อารมณ์ที่มันเกิดจากการปรุงแต่งเกิดจากความรู้สึกหรือว่าเกิดจาก ความคิดที่เกิดจากการปรุงแต่งนะ มันจะไม่มีอยู่ในจิต นะ ที่เราใช้ชีวิตไปอยู่ดำเนินการอยู่ทุกวันเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของขันธ์ นะเป็นการทำงานของขันธ์ห้าซึ่งเป็นองค์ประกอบของตัวชีวิตเรานี่แหละ นะทีนี้มันก็จะแยกออกเป็นสองฝั่ง คือธรรมมันจะเป็นสองฝั่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นโลกุตตระน่ะมันจะไม่ปรากฏอะไรแล้ว นะมันจะมีแต่ความสงบนิ่งมีแต่ความว่างเปล่ามีแต่ความเบิกบาน นะ สว่างกระจ่างแจ้งอยู่อย่างนั้นตลอดกาลและอีกฝั่งหนึ่งที่มันเป็นฝ่ายโลกิยะหรือว่าเป็นฝ่ายขันธ์เนี่ย เขาก็ยังต้องทำงาน อยู่ตามปกติ นี่เราฝั่งนี้เราฝั่งที่เรา ที่จะทำให้เรา เข้าใจ ว่าไอ้ขันธ์พวกนี้นะมันเป็น ตัวเป็นตนนะเป็นตัวเป็นตนตามโลกสมมติใช้ชีวิตไปตามแบบโลกสมมติ นะ แต่อีกฝั่งหนึ่งที่มันว่างเปล่าอยู่อย่างนั้นมันนั่นแหละเป็นอนัตตาที่เป็นอมตะจริงๆ นะมันจะไม่มีอะไรมาเกิดเป็นกลุ่มเป็นก้อนให้ได้ปรากฏอีก นะเป็นความว่างเปล่าจริงๆนะตัวนี้จะเห็นด้วย ญาณทัศนะของเรา แล้ว เมื่อจิตหลุดออกไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ไป <coughs> ทำให้เกิดสภาวะนี้ได้อีก จะไม่มีร่องรอยแห่งการ กระทำใดๆที่ผ่านมามันจะไม่มีปรากฏแล้ว นะเราจะไปทบทวนเพื่อที่จะให้ จิตหลุดพ้นอีกอยากจะเห็นสภาวะนั้นอีกก็ทำไม่ได้ มันเกิดขึ้นในขณะจิตเดียวหลุดครั้งเดียว แล้วก็สลายหายไป นะ ไอ้ที่เรามาพูด ให้ประสบการณ์แก่คนโน้นคนนี้ให้วิชาการหรือว่าให้ความรู้แก่กันเนี่ย เป็นเพียงสัญญา ที่เขาจำเอาไว้แค่นั้นเองแล้วก็จำ เอาความทรงจำนั้นแหละมาถ่ายทอด มาสอนแต่ตัวเราเองผู้ที่ จิตหลุดออกไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะไปทบทวนเรื่องพวกนั้นให้มันเกิดสภาวะแบบนั้นอีกได้ นะมันเป็นแล้วเป็นเลยจบแล้วจบเลย <coughs> จะไปตามหาร่องรอยท่านก็บอกว่าเหมือน รอย นกในอากาศนะไม่มีอยู่ นะ มันจะเป็นลักษณะนั้น อันนั้นจึงว่า จะเป็นอนัตตาหรือ ในบางครูบาอาจารย์ในบางตำรับตำราท่านอาจจะบอกว่า มันเป็นสุญญตานั่นแหละ คือนั้นแหละเป็นอนัตตาครั้งสุดท้ายเลย นะ ไอ้ที่เรา ใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันเป็นอนัตตา แบบ เกิดเกิดดับดับอัตตามั่ง อัตตามั่งอนัตตามั่งอัตตามั่งอนัตตามั่งมันอยู่ลักษณะนี้ แม้แต่ในร่างกายในตัวตนของเราเนี่ย นะ เราก็ เพียงเข้าใจ จากการรับรู้จากการเรียนรู้จากการรับฟังว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน มันเป็นองค์ประกอบของ ธาตุทั้งสี่คือดินน้ำไฟลมเนี่ยเราก็แค่ฟัง เข้าใจก็เข้าใจแบบ ความคิด มันไม่ได้เข้าใจแบบ ปัญญา นะ มันไม่ใช่การเข้าใจแบบปัญญาญาณ มันเป็นเพียงการเข้าใจแบบความคิด นะ เมื่อมัน มีความเข้าใจแบบความคิดอยู่อย่างนี้จิตเขาก็ไม่เห็นของจริง นะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะ ให้เราเนี่ย ยังไงเราก็ต้องใช้ชีวิตแบบสมมติอยู่อย่างนี้แหละ ให้เราเข้าใจแบบสัญญาแบบการเรียนรู้นี้ไปก่อน นะ บำเพ็ญไปเรื่อยๆนะจนกว่าว่าจิตของเรามันจะเข้าใจสิ่งที่สำคัญนะ ก็คือให้ดูการเกิดดับเกิดดับนั่นแหละเป็นสำคัญ นะ ไม่ใช่ไปดู ไม่ใช่ดูเกิดแล้วก็ดับดูเกิดแล้วก็ดับเฉยๆนะ ต้องรู้จักสังเกตด้วย นะต้องรู้จักสังเกตต้องรู้จัก พิจารณาเขาด้วย นะ ว่าปกตินี่คนอยู่ปกติแบบไม่มีการปรุงแต่งเนี่ยมันไม่มีการเกิดเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะ ดูให้ชัดๆมันเป็นอย่างไรในขณะที่จิตมันว่างมันเป็นอย่างไร แล้วในขณะที่ อาการเหล่านั้นมันเกิดมันเป็นอย่างไร นะมันมีความแตกต่างกันอย่างไร เราสามารถจะเข้าใจในจุดนี้ได้ไหม ถ้าเราเข้าใจได้เนี่ยปัญญามันก็จะหยั่งลงระหว่างนี้แหละระหว่างแห่งการเกิดกับการดับนี่แหละ นะแต่ การหยั่งลงแห่งปัญญานั้นมันจะเกิดด้วยญาณที่เป็นแสงสว่างจริงๆนะมันจะเกิดปัญญาญาณจริงๆนะ มันจะไม่สามารถที่จะ มานึกมาคิดเอาได้ว่าเราจะต้อง เห็นตัวนี้แล้วเราจะทำให้มันหลุดพ้นเราจะออกจากความคิดอยากจะออกจากความรู้สึกอะไรจะทำนองอย่างนั้นอย่างนี้ นะ สิ่งพวกนี้ที่เราฟังมาเนี่ยเป็นเพียงปัญญาที่ เป็นปัญญา ที่เกิดจาก การได้ยินได้ฟังหรือว่าเกิดจากความนึกคิด ปัญญาเหล่านี้แหละที่เราจะเอามาเป็นตัวนำเป็นแนวทาง แต่การที่เราดูบ่อยๆดูซ้ำๆซากๆนี่มันเป็นการเจริญสติอยู่ในตัว สติตัวนี้แหละเมื่อมัน ถึงความเป็นเองแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดปัญญาญาณนะ ปัญญานี้ไม่ได้มาจากที่อื่นหรอกตัวสติเนี่ยคือต้นของมัน นะ เป็นต้นแห่งปัญญาเป็นรากเหง้าแห่งปัญญาเป็นรากเหง้าแห่งศีลเป็นรากเหง้าแห่งทุกอย่างนะพูดถึงเรื่องของสติเนี่ย นะเราจะไม่ว่า ตั้งแต่เราทำบุญนี่แหละไป จะให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาตัวสตินี่แหละเป็นตัวนำเป็นตัวให้เกิดบุญเป็นตัวให้เกิดปัญญาเป็นตัวทำให้เกิดศีล นะ ดังนั้นแล้วสตินี่ท่านจึงบอกว่า เป็นธรรมที่มีอุปการะมาก นะ เราต้องใช้สติตัวนี้แหละเข้าไปดู สติเมื่อไปดูไปเห็นเรื่อยๆเรื่อยๆตอกย้ำตอกย้ำไปเรื่อยๆเนี่ยจิตเขาก็จะ เข้าใจไปเรื่อยๆนะจนถึงที่สุดก็จะเกิด ตัวปัญญาอย่างแท้จริงเมื่อเกิดปัญญาแล้วก็จะผลักดันสิ่งที่ <coughs> เป็นอาการน่ะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างเนี่ยถ้าเราไม่ ไปให้ความหมายมันนะ เราไม่ไปบอกว่าเป็นความคิดเราไม่ได้บอกว่าเป็นความดีใจเสียใจความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ คือเราไม่ให้ความหมาย แต่สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เรา คิดซะว่ามันเป็นเพียงอาการ นะ มันเป็นแค่อาการ นะถ้าเราจะไม่พูดถึงเรื่องของขันธ์ห้าเนี่ย เหมือนอย่างที่ ตอนที่พระพุทธเจ้าสอนปัญจวัคคีย์เนี่ย ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะ ท่านสอนเรื่องอะไร มีคำอยู่คำหนึ่งท่านบอกว่ายังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นทั้งปวงก็ ดับ ก็ดับไป เห็นไหม คือจะไม่ใส่ชื่อให้มันก็ได้แต่มันเกิดขึ้นเราก็รู้นี่มันอยู่ภายในของเรา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวิญญาณของเรามันรับรู้หมดแหละไอ้ธาตุรู้ของเรารับรู้หมด นอกจากธาตุรู้ตัวรู้ที่มันรู้แบบ เป็นอมตะไม่ว่ามันจะอยู่ลักษณะไหนมันก็รู้อยู่อย่างนั้นนะธาตุรู้ แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นเจตสิกนะ ไอ้ความรู้สึกนึกคิดนะพวกนี้มันเป็นเจตสิกคือมันเป็นธรรมที่มันประกอบอยู่กับจิต นะ ให้ถือซะว่าพวกนี้มันเป็นอาการนะ ปกติธาตุรู้เขาก็รู้แบบว่างๆเงียบๆอยู่ แล้วอยู่ๆก็มีสิ่งนั้นปรากฏขึ้นมาสิ่งนี้ปรากฏขึ้นมา อันนั้นแหละให้เราตีซะว่ามันเป็นอาการ เห็นไหมไอ้สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอัตตา มันเป็นอัตตาพอมันดับมันก็เป็นอนัตตาเห็นไหมคือมันมีเหตุมีปัจจัยเข้ามา แม้แต่การปรากฏเนี่ย คำว่าอัตตาเนี่ยมันก็เป็นภาษาแบบโลกียะนะ แต่ถ้าจะว่าแบบภาษาธรรมเนี่ย แม้แต่การปรากฏมันก็เป็นอนัตตา เพราะมันปรากฏได้นะมันมีเหตุมีปัจจัยให้มันปรากฏอย่างเราจะมีความคิดขึ้นมาเนี่ย เราจะมีการปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ย มันก็ต้อง ได้รับการผัสสะมาจากทางใดทางหนึ่งเช่นว่าตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง หรือว่าสัญญาเก่ามันทำงานอยู่ในมโนทวารนะ เห็นไหมอันนั้นก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มันเกิดการปรุงแต่งขึ้นมานะจึงว่ามันเป็นอัตตามันก็เป็นอัตตาที่ไม่แท้จริงนะ มันเป็นอัตตาเพียงแค่การปรากฏ แล้วก็เป็นการพูดแบบภาษาสมมติโลกเรา แต่โดยความหมายของมันมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย นะ เหตุที่มัน มีความหมายอยู่เนี่ยก็เพราะว่าเรานั่นแหละเป็นผู้ไป ปรุงแต่งนะเป็นผู้ไปปรุงแต่งเป็นผู้ไปให้ค่ามัน มันก็เลยเกิดคุณค่าความหมายขึ้นมานะแต่จริงๆแล้วไม่รู้ว่าสิ่งที่ปรากฏมันหมายความว่าอะไร นะ มันไม่ได้บอกว่าเป็นไอ้โน่นเป็นไอ้นี่เป็นอาการโกรธเป็นอาการดีใจเขาไม่ได้บอก แต่เราไป มันเกิดมาอย่างนั้นนะตามธรรมชาติของเขาที่เขาทำงานแล้วเนี่ย เราไปตีค่าความหมายให้เขา เมื่อไปตีค่าความหมายแล้ว มันก็จะเกิดอารมณ์หนักแน่นขึ้นไปเรื่อยๆ นะอย่างดีใจก็ดีใจแบบ บอกว่าฉันดีใจมันก็ยิ่งจะดีใจขึ้นไปอีกบอกว่าฉันเสียใจก็ยิ่งจะเสียใจลงไปอีก คือมันซับซ้อนซับซ้อนกันอยู่นี่มันเป็น เรียกว่ามันไม่ใช่อะไรที่มันอยู่ลึกซึ้งหรอก แต่มันเป็นความสลับซับซ้อนที่มันหลบไปหลบมาหลบไปหลบมาความคิดก็หลบไปหลบมาความรู้สึกก็หลบไปหลบมาอย่างเงี้ย แต่ความรู้สึกนั้นมันไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่า ความรู้สึกเวลามันแสดงตัวมันแสดงตัวมาตรงๆมันไม่เหมือนความคิด นะความคิดน่ะมันปลิ้นป้อน มันซับซ้อนมากเรื่องของความคิดน่ะ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะมันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงหรอกมันแสดงตัวออกมาเนี่ยมันถึงมันเป็นนามธรรมถึงมันปรากฏเป็นรูปแบบมายาอยู่ แต่มันก็ไม่ใช่ เป็นตัวเป็นตนอย่างแท้จริงเพียงแต่เราให้เขาเกิดแล้วก็ดับไปเหมือนอย่างที่ท่านสอนเอาไว้ในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะ มันเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นทั้งหมดก็ต้องดับไป เรารอดูการเกิดกับการดับของมันเท่านั้นเอง จนกว่าว่าจิตของเราเนี่ยมันจะเข้าใจ นะ เมื่อจิตเข้าใจแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเป็นมายาอยู่ เหล่านี้เนี่ย เราก็จะไม่เข้าไปยึดจิตเราก็จะดีดตัวออก นะ จิตเราดีดตัวออกมันก็จะหมดความหลงในอาการเหล่านี้ แล้วเมื่อนั้นแหละ ตัวจิตของเราตัวนี้มันจะเป็นอนัตตาแบบที่ไม่ปรากฏเลยตัวเนี้ยแบบถาวร คือทั้งไม่มีความหมายแห่งความเป็นตัวตนด้วย แล้วก็ทั้งไม่มีจิตที่จะให้ มาศึกษาเรียนรู้อีกต่อไปด้วย แต่ว่ามันดับศูนย์ก็ไม่ใช่แต่ว่าไม่ดับศูนย์ก็ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นเรื่อง ที่ นักปฏิบัติเนี่ยจะได้สัมผัสเองนะให้เข้าใจเอาเองก็แล้วกัน นะไม่มีใครที่จะสามารถมาตีความหมายแห่งตรงนี้ได้ นะเพราะมันไม่มีอะไรที่จะต้องอธิบายในจุดนั้น นะอันนี้เป็นอนัตตาในแง่มุมของพระอาจารย์ นะ ก็ให้เรา ลองไป ศึกษาดูแล้วกันเราปฏิบัติดูเราปฏิบัติไปเรื่อยๆเราก็จะได้เห็นไปเรื่อยๆมันการอธิบายเนี่ยมันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกมันเป็นเรื่องของ การให้แนวทางสำหรับผู้ที่จะปฏิบัติ จนกว่าว่านักปฏิบัติทั้งหลายจะเห็นด้วยตนเองท่านจะได้เข้าใจ ในสิ่งที่ท่านเคยได้ยินได้ฟังมา ก็ขอให้ ท่านทั้งหลายผู้เป็นนักปฏิบัติ จงประสบความสำเร็จในเร็ววัน